สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเขยลาวไรเดอร์ครับวันนี้เขยลาวนะครับวันนี้เอาเอกสารพาสปอร์ต มารายงานตัว90วันที่ตม.ศรีราชานะครับเอกสารชุดนี้เป็นของน้องๆที่อยู่แถวเสม็ดนะครับผม ของน้องๆ ขาดเมื่อวันที่8พฤษภาของเมื่อวานครับเป็นเสาร์อาทิตย์เราสามารถมารายงานตัว ก่อนหน้าขาดได้7วันหรือว่าหลังจากขาดได้อีก7วันนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยพาเพื่อนๆมาดูการรีวิวในการรายงานตัว90วันพาสปอร์ตสีชมพูหรือว่าพาสปอร์ต MOU นะครับหมายถึงวีซ่านะครับที่แต่ละคนที่ได้มานะ ตอนนี้ผมจะเดินทางไปที่ตม.ศรีราชานะครับคนนี้คือเขยลาวรับจ็อบมานะฮะจะเป็นน้องๆโซนเสม็ดโซนในเมืองถ้าที่รู้จักเขยลาวก็จะติดต่อไปเพราะว่าเขยลาวคิด ต่อเล่ม250 บาทนะฮะไปรับเอกสารถึงที่แล้วก็ส่งถึงที่แต่ค่าดำเนินการอยู่ที่หน้าตม.เนี่ย130 บาทนะครับเขยลาวก็จะรับจ็อบมาเพราะว่าเขยลาวจะทำงานด้วยแล้วก็ ไหลมา ต่อตม.ที่ศรีราชานะครับตอนนี้กำลัง เดินทางเข้าหน้าสู่ตม.ศรีราชาแล้วตอนนี้อยู่บน คอเขาบางพระใกล้ถึงแล้วครับผม บรรยากาศครับ เข้าเมืองศรีราชาอำเภอเมืองศรีราชาจังหวัดชลบุรีแล้วก็จะไปตม.ครับเดี๋ยวเราเดินทางกันไปเลยนะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงตม.แล้วนะครับผมอันนี้คือของน้องขาดวันที่8กุมภาพันธ์ครับเป็นวันอาทิตย์กับวันนี้วันที่9ผมก็เลยมานี่จะเป็นพาสปอร์ตทำงานบัตรชมพูนะบัตรชมพูของน้องนุช น้องที่อยู่ทำงานอยู่ที่แถวเสม็ดนะครับแถวในอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับเดี๋ยวผมก็จะเดินเข้าไปที่ การต่อ รายงานตัว90วันนะครับ นี่ก็เดินเข้ามา บรรยากาศตม.จะเป็นแบบนี้ครับ ปกติน้องๆพี่น้องชาวลาวก็เดินทางมาต่อเองได้ครับไม่ต้องจ้างก็ได้แต่ถ้าไม่สะดวกก็จ้างได้ครับ250 บาทนะครับ250 บาท เนี่ยก่อนที่จะเข้ามาก็จะมีกระสวนอากาศนะครับสวนอากาศประมาณนี้นะฮะ ฝากได้ครับ ไม่ว่าเป็นคนลาวคนกัมพูชาหรือว่ากัมพูชาพม่านะฮะเดี๋ยวเรารับหมดครับเอกสารในเขตชลบุรีครับเดี๋ยวเราเข้าไปในตู้รายงานตัว90วันนะฮะแต่ว่าถ่ายวิดีโอไม่ได้นะครับก็จะหยุดทำการถ่ายก่อนนะฮะ นี่ก็รายงานตัวเสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาแค่ไม่นานครับถ้าคนไม่เยอะก็ไม่เกิน10นาทีนะฮะอันนี้คือ เขยลาวสามารถรับเอกสารจากพี่น้องคนลาวในจังหวัดชลบุรีตำบลเสม็ดอำเภอเมืองได้นะครับ อันนี้รายงานตัว 90 วันนะฮะ การรายงานตัวห้ามขาดนะครับห้ามขาดนะขาดได้ไม่เกิน 7 วันหน้า 7 หลัง 7 นะครับ ส่วนของน้องนุชนี่คืออยู่เสม็ดนะฮะอันนี้ค่าบริการ 250 บาทครับรับถึงที่ส่งถึงที่นะครับ สามารถฝากเอกสารมาได้นะครับรับรองเอกสารถึงมือ น้องๆแน่นอนครับผมถ้าคนไหนไม่มีเวลาก็ฝากได้นะครับผมเพราะว่าไม่ต้องเสียเวลาลางานมารายงานตัวเองด้วยตัวเองนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเขยลาวนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe รีวิวให้
พี่น้องนะครับ
ก็ได้เอกสารครับมาส่งให้เจ้าของเล่มมาอันนี้
อุ้ยมาอยู่หัวกูเลย
อันนี้ครับผมเรียบร้อยนะฮะ ใช้บริการประจำครับผมน้องนุชสาวสวยนะฮะสปล.ปากเซฮะ ตัวเอกสารก่อนนะครับตัวเอกสารก่อนว่าข่าวนี้เท่าไหร่อันนี้เบอร์พี่ วันที่6 สิงหาเรียบร้อยนะฮะ6 สิงหานะฮะอย่าลืมนะครับเบอร์โทรก็ทิ้งไว้ให้นะครับมีเพื่อนก็แนะนำมาได้ครับรับถึงที่นะเอกสารไม่กังวลครับไม่มีหายครับรับผิดชอบ ไม่มีทิ้งงานครับผม เล่มเดียว250หลายเล่ม2เล่มขึ้นไปเล่มละ200รับถึงที่ครับในจังหวัดชลบุรีอำเภอเมืองนะฟังนะอำเภอเมืองอย่างเดียวนะครับถ้าหลุดจากอำเภอนี้อาจจะบวกนิดหน่อยค่าน้ำมันไปเอานะฮะ ฝากโฆษณา ให้หน่อยครับผม <laughs> เพิ่งตื่นมาฝึกถึงห้อง
เออเออแล้วว่าไงนี่ใครผู้ใดมีก็ฝากมาเด้อติดต่อมาได้เด้อ
ครับผมครับ
ขอบใจหลายๆ
ครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกันนะครับอย่าลืมอุดหนุนกันนะจ๊ะตอนนี้ผมก็จะได้เวลากลับที่จังหวัดชลบุรีนะครับนี่นะเอกสารเสร็จแล้วนะครับขอขอบคุณนะครับที่กดติดตามให้กำลังใจช่องเขยลาวไรเดอร์นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆครับก็ไม่ได้หวังกำไรมากมายนะครับผม ในชลบุรีอำเภอเมืองครับ250 บาทครับทั่วแดนเลยนะฮะทั่วแดนในเขตอำเภอเมืองนะครับส่วนอำเภออื่นก็น่าจะไม่เกิน300ครับเพราะต้องวิ่งไปรับไปเก็บเอกสารให้น้องๆนะฮะ ถ้าคนไหน มีเพื่อนเยอะแล้วก็รวบมาทีเดียวได้เลยครับเพราะเวลาต่อมันจะง่ายครับ นี่ครับนี่250นะฮะ นี่ฝากการรายงานตัว90วันนะครับสนใจติดต่อช่องเขยลาวนะครับเบอร์โทรอยู่นี่นะครับ 099052595978 ครับผมนะฮะแล้วก็ยังไงก็ถ้าคนไหนไม่สะดวกก็มาได้นะครับเอกสารพม่ากัมพูชาสัญชาติลาวนะครับไม่ยากครับผมติดต่อได้ครับจะไม่ต้องลางานมาแต่ว่าถ้าคนไหนอยู่ใกล้ตม.ก็มาได้นะครับ ฝากได้ครับผมเอกสารถึงมือครับไม่มีหายครับผมขอขอบคุณครับที่กดติดตามช่องเขยลาวไรเดอร์นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดีเด้อ